อ่ากลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ MOM Share นั่นเองวันนี้จะพาไปทำกิจกรรมทางกาย คืออะไรกิจกรรมทางกาย
ก็ดีนะ เพราะว่าเราคุยกันเรื่องติดแท็บเล็ตมาแล้วเราก็ต้องหากิจกรรมกลางแจ้งทำกันดีกว่า
อ้อ อ๋อก็คือเหมือนไปออกกำลังกายหากิจกรรมอื่นๆทำนะคะ
ใช่แล้วแต่ว่าไปออกกำลังกายที่ไหนดี พาไปหน่อย
ไปติดตามไปเลยค่ะ
Mom Share.
สำนักงานกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพจัดเสวนาสาธารณะในเรื่องของการขับเคลื่อนกิจกรรมทางกายสู่การปฏิญาณกรุงเทพซึ่งในปัจจุบันนี้ปัญหาการขาดกิจกรรมทางกายนั้นเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ประชากรโลกเกิดการเจ็บป่วยและเสียชีวิตจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังจึงทำให้สสส.ได้มีการผลักดันในเรื่องของการรณรงค์ให้คนไทยนั้นปลอดภัยจากปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพแล้วท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่ากิจกรรมทางกายนั้นคืออะไรและในวันนี้มัมแชร์เลยมีเรื่องราวของกิจกรรมทางกายนี้มาฝากกันครับ
ความหมายของกิจกรรมทางกายเนี่ยหมายถึงกิจกรรมทุกอย่างนะครับที่ทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวนะครับไม่ว่าจะเดินวิ่งเล่นกีฬาการขยับตัวในความจำเป็นของการใช้ชีวิตต่างๆนะทุกอิริยาบถนะครับซึ่งส่วนนี้เองเนี่ยก็ ก็สำคัญไม่น้อยไปกว่าสิ่งที่เราคุ้นเคยกันมาก่อนเรื่องการออกกำลังกายหรือเอ็กซ์ไซส์นะฮะหรือเรื่องกีฬานะครับเป็นเรื่องที่คลุมทั้งหมดนะครับซึ่ง ช่วงหลังเนี่ยเราก็พบความสำคัญมากขึ้นว่าไม่ไม่ใช่แต่เป็นกระตุ้นเรื่องการออกกำลังกายเล่นกีฬาอย่างเดียวนะครับการที่คนไม่เหนื่อยนิ่งมีการเคลื่อนไหวในวิถีการชีวิตประจำวันเนี่ยสำคัญมากนะครับก็ก็ ต้องมีระบบคิดหรือว่ามีคำแนะนำเพิ่มเติมนอกจากให้ไปออกกำลังกายเท่านั้นก็คือว่าทำอย่างไรในชีวิตประจำวันเราเนี่ยจะเคลื่อนไหวร่างกายให้ได้มากเพื่อลดปัญหาสุขภาพครับส่วนที่เราต้องแน่นิ่งเหนื่อยนิ่งมากหน่อยคือตอนนอนหลับนะครับ ลืมตาตื่นมาเนี่ย จริงๆแล้วต้องดูแลการเคลื่อนไหวร่างกายเราจนกว่าจะไปนอนหลับใหม่นะครับ ซึ่งวิถีชีวิตดั้งเดิมเนี่ย ปัญหานี้จะน้อยนะฮะแต่วิถีชีวิตปัจจุบันเองอย่างที่เห็นว่าเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะ เราขยับร่างกายน้อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการสัญจรก็ดีการใช้ชีวิตประจำวันก็ดีการทำงานก็ดีนะครับเราอยู่บนโต๊ะทำงานอยู่หน้าจอหน้าคอมอยู่บนรถ เสียเป็นส่วนใหญ่นะครับฉะนั้น ปัญหา เนี้ยเริ่มกลายเป็นปัจจัยเสี่ยงมากขึ้นของชีวิตคนในทุกวันนี้ครับ ภาวะที่เด็กอ้วนมากขึ้นนะครับนี่เป็นปัญหาชัดเจนสถิติบอกการเคลื่อนไหวทางกายนี่สำคัญนะครับแล้วจริงๆวัยเด็กยิ่งสำคัญใหญ่เพราะเป็นวัยที่ก่อพฤติกรรมนะฮะก่อพฤติกรรมตั้งต้นก่อสุขลักษณะสุขนิสัยที่จะติดตัวต่อไประยะยาวเลยนะครับฉะนั้นยิ่งมีความจำเป็นที่จะต้องทำให้เขาเติบโตมาอย่างเป็นคนที่แอคทีฟนะครับเป็นคนที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายประจำไม่ใช่จมปลักอยู่กับหน้าจอหน้าคอมนะครับนิ่งๆอย่างเดียวนะครับฉะนั้น เป็นวัยที่ผู้เกี่ยวข้องตั้งแต่ผู้ปกครองจนถึงโรงเรียนต้องดูแลทั้ง การแนะนำทั้งการจัดสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อจะแก้ปัญหาเด็กอ้วนอย่างที่ว่าแล้วก็สร้างสุขนิสัยระยะยาวด้วยครับฉะนั้นนอกจากดูแลอาหารนะฮะดูแลเครื่องนุ่งห่มอะไรดีแล้วเนี่ย เรื่องการดูแลเรื่องกิจกรรมทางกายของเด็กเนี่ยขอให้ถือเป็นองค์ประกอบสำคัญหนึ่งนะครับที่อยากฝากผู้ปกครองให้ดูแลแล้วก็ช่วยกันสร้างนิสัยสิ่งนี้ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชม เรื่องราวของกิจกรรมทางกายที่เรามานำเสนอกันในวันนี้ ซึ่งนอกจากจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้ว ยังทำให้เราได้ห่างไกลจากโรคต่างๆด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ควรพาลูกๆออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านตามสวนสาธารณะต่างๆในยามว่างด้วยนะครับ ซึ่งนอกจากจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้ว ยังทำให้เราได้ใช้เวลาว่างไปหาความสุข เพิ่มเติมความรักไปกับครอบครัวได้อีกด้วยนะครับ
Mom Share.
เห็นไหมวันนี้
อ่ะอย่าลืมนะคะ ขยับร่างกายเนี่ยสำคัญจริงๆ
ตั้งแต่คุณแม่เพื่อนแล้วนะคะ เรื่องติดแท็บเล็ตแล้วก็ตอนเปิดรายการที่เป็นคุณแม่ลูกแฝดเขาบอกว่าขอให้ได้ขยับร่างกายอย่างน้อยวันละยี่สิบนาที
อืม ใช่แล้ว
นะ อย่างน้อยถ้าเราไม่เล่นสมาร์ทโฟนหรืออะไรก็ช่วยช่วยได้
อืม
เพราะว่าถ้าเราเล่นแล้วเราจะนั่งอยู่กันนิ่งๆ
ใช่แล้วค่ะ เชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนไม่มีใครอยากจะไม่แข็งแรงนะ เพราะว่าถ้าเราแข็งแรงเนี่ยก็ได้เลี้ยงลูกได้มีคุณภาพด้วย เพราะฉะนั้นเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่วันนี้นะคะ อย่าผลัด อย่าผลัดวัน
ประกันพรุ่งอ่า
ใช่แล้วนะคะ อ่า ส่วนวันนี้นะคะ
เรานี่ต่อเติมกันและกันดีเนาะ
<chuckles> วันนี้นะคะก็แน่นอนมีคลิปน่ารักน่ารักนะคะ แต่ว่าวันนี้เขาจะพาไปออกกำลังกาย หรือว่าจะพาไปบ่นเกี่ยวกับปัญหาเรื่องอากาศตอนนี้นะ
มันร้อนจริงๆนะตอนนี้
จริง
ร้อนมากๆกันทีเดียวนะคะ ฝนนี่ทำท่าจะตกทำท่าอย่างเดียวเลยนะ ไม่ตกสักที เพราะฉะนั้นอากาศร้อนทำรายการไปดูคลิปนี้ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
Mom Share.
ไปทิชาขึ้น ไปเร็วนี่อะไป ไป พอ ขึ้น ไปเร็วเอานี่อะเร็วผ้าเช็ดตัวมาแล้วเร็ว ไป เอาเหอะ ขึ้น เร็ว ล้างมือไป เร็ว
Mom Share.
อ่า พอร้อน
กิจกรรมที่ดีที่สุด
ก็ไปบริหารร่างกายในน้ำได้
อ่าทั้งบริหารด้วยทั้งแช่น้ำด้วย โอ้ฉลาดเก่ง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 เดี๋ยวจับไลค์กด
ใช่แล้ว
เอ้ยจับไลค์เล่นน้ำดีกว่าวันนี้
<chuckles> แม่ตุ๊กเนี่ยโหดกับลูกอยู่ตลอดเลย
<laughs> อ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่อ๋อจับเสื้อด้วยค่ะให้น้องตายแล้วลืมขอโทษค่ะ
เดี๋ยวแจกเสื้อก่อนแจกเสื้อ ใช่แล้วนะคะอย่าลืมส่งคลิปมานะคะ ถ้าได้รับการคัดเลือกมาออกอากาศก็รับไปเลย เสื้อยืด
อ่าส่งคลิปน่ารักน่ารักของครอบครัวคุณมาคุณแม่เพื่อนด้วยนะคะ
จากมัมคลับ ค่ะ
ส่งคลิปของหมิงเทียนมาให้เราดูกันด้วยนะเดี๋ยวจะได้ไม่คิดถึง
ใช่แล้ว
และเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ค่ะกับเรื่องราวดีๆตลอดทั้งรายการสด สิบโมงทางช่อง สิบสี่ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้แม่แอมแม่ตุ๊กทีมงาน MOM CLUB อาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ